สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ตู้พระของผมนะครับ วันนี้ก็ นะครับผมนำเอาหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ นี่เลยกล่องเดิมอย่างนี้เก่าๆอย่างนี้เลยครับผม นี่ครับปัตตานีเลยนะครับ นี่เรามาชมครับผมว่าองค์นี้นี่ มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับนี่ครับ เปิดขึ้นมานะครับ เป็นหลังหนังสือนะครับ พระยังไม่เก่ามากนะครับนี่วัดช้างให้นี่ครับผุๆอย่างนี้เลย นี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านแบบนี้นะครับเป็นพระที่ค่อนข้าง ดีเลยนะครับ ท่านที่มองหานะครับก็ สามารถเช่าหาได้นะครับ พระตอนนี้ก็คือพระรุ่นนี้นะครับยังไม่แพงมากนะครับ ก็อยู่ในหลักร้อยนะครับผม นะครับนี่ถ้าอยู่ในมือใหญ่ก็น่าจะประมาณหลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์แพงๆเลยก็เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยหลวงปู่ทวดนะครับ แต่องค์นี้นะครับความพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมขอวางในกล่องเหมือนเดิมก่อนมือสั่น นี่ความพิเศษนี่ครับ ดูหน้าหลวงปู่ครับ ยิ้มครับผมแล้วก็ดวงตาเนี่ยโอ้โห คล้ายๆกับหลวงพ่อเงินนะครับ ถ้าเป็นดวงตาถ้าผมดูเนาะแต่ว่า เอกลักษณ์ของหลวงปู่ทวดเนี่ยง่ายดายมากเลยก็คือนี่ครับ เป็นพิมพ์เตารีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับมือขวาทับมือซ้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กลีบบัวอะไรเนี่ยครับ เอกลักษณ์เลยนะครับ นี่ สวยครับองค์นี้นะครับ พี่ๆท่านไหนมาเห็นแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ แวะมาดูตู้พระตัวเองครับ ก็เลย นี่ครับมีพระหลากหลายครับผมนี่หลวงปู่ทวดหมดเลย แล้วก็มีเหรียญหลากหลายนะครับ เนี่ยก็ปล่อยไปหลายองค์แล้วนะครับ วันนี้ก็ นำมาให้พี่ๆนะครับ อยู่ที่ร้านพระตัวเองก็เลย เอามาให้พี่ๆชมรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ